สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วธาตุลมนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทั้งสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ วันนี้นางฟ้าจะมาทำความรักนะคะ ใครจะเข้ามาผูกมัดชัดเจนกับคุณจากนี้ตลอดไปนะคะ เข้ามาเป็นคู่เคียง คู่เรียงเคียงหมอนกับคุณนะคะ ลงไปแล้วสามธาตุน้ำไฟดิน ผลตอบรับดีงามไปตามส่องกันได้ และหากแม้นว่าใครนะคะกำลังดิวกับธาตุลมเมถุนตุลกุมอยู่ก็มาส่องได้นะคะ ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ นางฟ้าขอบคุณทุกคนที่โทรมาทุกวันเลย มาดูไพ่ส่วนตัวกับนางฟ้านะคะ รักมากมาย มาค่ะ พลังงานความรักลมเมถุนตุลกุมนะคะ ใครจะเข้ามาผูกมัดชัดเจน เป็นคู่ครองของคุณจากนี้ตลอดไปนะคะ เป็น timeless ฟังได้ตลอดนะคะ ถ้าหากว่าฟังครั้งแรกไม่โอเค หายไปสักสามวันมาฟังใหม่เผื่อจะมีคนคนนั้นเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มาค่ะ พลังงานพี่ไพ่ทาโร่ใบแรกนะคะ ใครจะเข้ามาผูกมัดชัดเจนกับคุณลมเมถุนตุลกุม โอ้ Justice Justice ก็เป็นไพ่ของคุณเลยนะ รู้ป่ะ คุณเป็นคนที่ตรงฉิงชัดเจน เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่หากแม้ว่าใครจะอยู่ในชีวิตคุณถ้ามาแบบพูดปดมดเท็จโกหกหลอกลวง มีแบบว่ามาเล่นแร่แปรธาตุเนี้ย คุณดูออก คุณมีเซนส์ค่ะ คุณไม่เอาค่ะ คนที่จะเข้ามาเป็นว่าที่เนื้อคู่คู่ครองของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมเช่นเดียวกับคุณ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสิบ Justice เขาอาจจะเป็นชาวราศีตุลได้ คนคนนี้เป็นอาจจะทำงานเป็นคุณครูครูบาอาจารย์ทนายความนักวิเคราะห์ทางการเงิน เป็นคนที่เนียบเฉียบเป๊ะอาจจะเป็นนักบัญชีได้นะคะ นี่คือพลังงานของไพ่ใบแรก ถ้าหากว่าเขาไม่ใช่คนไทยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มี passion เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเกี่ยวกับการคำนวณ แล้วก็เป็นคนที่จะต้องตัดสินนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับราชการได้นะคะ เป็นคนตรงฉิงแล้วก็นิสัยเหมือนเปาบุญจิ้นน่ะ เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในเกียรติยศศักดิ์ศรีของตัวเอง ยิ่งมีอีโก้ แต่ว่าภายใต้ความละมุนนั้นก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าโรแมนติกไปซะตลอดเวลา แต่ก็เวลาอยู่กับคุณก็อืมไม่เบานะคะ เป็นคนสองบุคลิกนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจน เป็นคู่เคียงร่วมเรียงเคียงหมอนกับคุณจากนี้ตลอดไปนะคะ อาจจะเป็นคนเกิดเดือนสิบราศีตุลได้นะคะ ไปต่อนะคะ ใครกันนะ ใครกันเนี่ย ลมเมถุนตุลกุมจะเข้ามาผูกมัดชัดเจนร่วมเรียงเคียงหมอนครองคู่กับคุณตลอดไป พลังงานของเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดไพ่สอดมันก็จะเป็นไพ่ดาบ มันก็ยังคงเป็นธาตุลมนะคะ ลมกึ่ง ลมกึ่งน้ำ พลังงานของเลขเจ็ดอาจจะเกิดธาตุลมควบกับราศีกรกฎได้ก็เป็นไปได้นะคะ พลังงานบวกนิสัยแบบว่า ไปแบบ ปุบปับฉับพลันอาจจะเป็นคนใจร้อนนิดนึง แต่ว่าภายใต้ความใจร้อนก็คิดก่อนถึงจะทำนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ออกเดินทางชอบเดินทางบ่อยๆ อาจจะเกิดเดือนเจ็ดได้พลังงานเลขเจ็ดผู้หญิงผู้ชายหมายเลขเจ็ดคนนี้นะคะเจ็ดดาบ อดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยมีเรื่องต้องปิดบังซ่อนเร้น หมายความว่าคนคนนี้เป็นคนที่เก็บความลับเก่ง ไม่ค่อยบอกเล่าเรื่องราวส่วนตัว มีแพลตฟอร์ม มี safe zone ที่ค่อนข้างที่จะดูยาก อาจจะปิดกั้นไม่ได้เปิดแบบสาธารณะนะคะ คุณอาจจะเข้าไม่ถึงเขา แต่เมื่อเขา add คุณมาอยากเป็นเพื่อนกับคุณ แบบต้องการรู้จักคุณอะคุณก็จะได้รู้ safe zone ล้วงลึกความลับในใจเขานะคะ คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณแรกๆ อาจจะยังไม่ได้แสดงตัวว่าชอบว่ารัก เราอาจจะแบบว่าอยู่ใน location ที่แบบมี passion มี space กับคุณ แต่เมื่อได้รู้จักมักจี่แล้วอะเขารู้จักนิสัยตัวตนของคุณแล้วเขายังบอกว่า โอ๊ย ดีจังเลยอะทำไมดิวกับธาตุลมเรารู้สึกสบายใจเช่นนี้นะคะ เลขสิบ เลขเจ็ดก็อาจจะเกิดวันที่สิบเจ็ดได้นะคะ ไปต่อค่ะ พลังงานของใครกันนะ ใครกันจะเข้ามาผูกมัดชัดเจน ร่วมเรียงเคียงหมอนกับคุณจากนี้ตลอดไป เป็นว่าที่คู่ครองตัวจริงเสียงจริงของคุณที่จักรวาลจะส่งมาให้นะคะ ดูซิใครกันนะ โอ้ดูสิ Magician เขาก็ยังคงเป็นความแบบเป็นพ่อมดสายมู ผู้หญิงผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนของตัวเอง ยึดมั่นถือมั่นในศีลธรรม เป็นคนตื่นรู้ใฝ่ดีมีอนาคต แล้วก็เป็นคนที่ออกแนวมูนะคะ อาจจะห้อยพระหรือว่านับถือพระองค์เล็กๆพกติดตัวประมาณว่า อาจจะมีหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่ที่เขาแบบว่านับถือ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบทำสมาธิเข้าวัดปฏิบัติธรรมชอบช่วยเหลืออาจจะเป็นจิตอาสา เป็นครูบาอาจารย์ เป็นครูสมาธิได้นะคะ เป็นคนที่ชอบแบบว่า เขาเรียกว่าส่งพลังบวกให้ผู้คนรายล้อมเขาอะนะคะ ใครอยู่ด้วยก็รู้สึกสบายใจ แต่ภายใต้ความสบายใจเมื่อเขาได้มารู้จักชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยอยากจะใช้กฎแรงดึงดูด manifest ให้คุณคิดถึงเขารักเขาโหยหาเขา คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแยบยลในการใช้ชีวิตนิดนึง หมายความว่าถ้าหากว่าคุณเจอเขาอะคุณอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเขาดูดีดูแบบพราวดูแบบว่าฮอตดูมีคนมากมายรายล้อม แต่ทำไมเขามาคนเดียวล่ะ โสดจริงเหรอ อดีตเขามีความลับอะไรหรือเปล่า ถ้าหากว่าเขามีความลับคุณก็เป็นคนแรกเลยที่จะได้เข้าถึง safe zone ความลับของเขานะคะ พลังงานคนคนนี้นะคะ เป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญชอบ healing แล้วก็เป็นคนที่มีความแบบระวังตัวเก่งมากๆ และเป็นสายมูด้วยชอบแบบว่าไปอ่าเขาเรียกว่าไปอธิษฐานขอพรต่อวัดนั้นวัดนี้ก็เป็นไปได้นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนเป็นว่าที่คู่รักคู่ครองของคุณจากนี้ตลอดไปมีราศีตุลราศีกุมราศีกรกฎนะคะ ไปต่อนะคะ ใครนะใครกันเนี่ย จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนครองรักกับชาวธาตุลมจากนี้ตลอดไปนะคะ อ๋อ พลังงานของ Temperance ผู้หญิงผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีธนู ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข สิบสอง รักเธอหลงเธอเสน่หาเธอ ใช้กฎแรงดึงดูดกับเธอ เขาอาจจะเป็นคนที่ตื่นรู้ เป็นคนที่มีบุคลิกรูปร่างหน้าตาที่เป็นความมีออร่า ความราศีธนูอาจจะเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไว มีออร่า ชอบขับรถ ชอบทานอาหารที่แบบประมาณว่ารสจัด ชอบกินก๋วยเตี๋ยว ชอบกินส้มตำเผ็ดๆ ชอบต้มแซ่บต้มยำ อู้ เป็นคนที่แบบเร่าร้อนนะคะ ชอบทานอาหารรสจัด แล้วก็เป็นคนที่มีความละมุน ละมุนในการพูด มีปิยวาจาวจนะภาษาที่แบบว่าประมาณว่าคุณอาจจะคาดไม่ถึง เวลาที่อยู่กับผู้คนมากมาย ให้คนอื่นพูดเลย พูดไปเยอะๆ แต่เมื่อเธอหรือเขาพูดทีก็ถึงกับผงะอะค่ะ คำพูดของเธอนั้นเป็นคนที่แบบว่าเชื่อถือได้นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาเป็นว่าที่คู่ครองคู่รักผูกมัดชัดเจนกับคุณ เธอมีหน้าหน้าทองสาลิกาลิ้นทองมีเสน่ห์และมีรอยยิ้มที่ละมุนมากๆเมื่อชาวธาตุลมได้รู้จักกับคนคนนี้ คุณผู้ฟังจะได้เข้าถึงคำว่าโรแมนติกละมุน แล้วก็มีพลังงานของการแบบอยากจะเข้าใกล้ มีพลังงานของความเป็นไฟฟ้าสถิตเหมือนแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเหวี่ยงคนนี้มาให้คุณแบบรู้สึกว่า โอ้ พลังงานคือฉันเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเอาแต่เข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมนะ ชีวิตจริงอ่ะฉันก็ยังแบบตัดไม่ได้หรอก เธอก็ต้องมีประมาณว่าคนรัก คนเสน่หา คนทำให้เธอรู้สึกว่าบิวสยิวกิ้วนะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าคุณคิดว่าคุณเนี่ยอ๋อไม่ค่อยอยากจะมี passion เรื่องความรักอ่ะ แต่เมื่อคุณได้มาเจอผู้หญิงผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นราศีธนูหมายเลขสิบสองนะ เธอจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า ฉัน ฉันรู้สึกอยากกลับไปเป็นอีกสิบสี่อีกครั้ง เวลาพูดคุยกับเธอแล้วรอยยิ้มของเธอ ความน่ารักของเธอมันทำให้ฉันเบิกบาน คุณจะรู้สึกเช่นนั้นเลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาฟังก็อาจจะมีผู้หญิงราศีธนูที่ฮอตแซ่บมากธาตุไฟเข้ามาทำให้คุณแบบอยากกลับไปเป็นสิบสี่อีกครั้ง แล้วก็ทำให้คุณแบบโอ้มีความแบบวู่วามวู่วาม อยากจะแบบว่าดิ่งดำดิ่งลงไปในบริบทในความสัมพันธ์ที่มันแบบว่าลึกซึ้งนะคะ และหากแม้ว่าคุณเป็นผู้ผู้หญิงเข้ามาฟังนะคะ อาจจะมีผู้ชายธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีธนูนะคะ เข้ามา support offer หนุนนำอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณให้คุณรู้สึกแบบว่าฮ่าไม่อยากจะแบบเก็บเนื้อเก็บตัวไม่อยากอยู่ใน safe zone อยากออกไปเริงล่าท้าอากาศ อยากออกไปเดินเล่นทานข้าวช้อปปิ้ง คนคนนี้จะเข้ามาเป็นสารถีเป็นทาสรักให้คุณเลยนะคะ เขาอาจจะเกิดปีเถาะปีลิง ปีวัวนะคะ ปีหนู ปีงู ปีเสือนะคะ ปีหมาได้นะคะ พลังงานของคนที่จะเข้ามาเป็นทาสรัก ทาสสวาทนะคะ ทาสเสน่หา แล้วก็ผูกมัดชัดเจนกับคุณจากนี้ตลอดไป Temperance ราศีธนูนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิใครนะใครนะใครกันนะที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจน ร่วมเรียงเคียงหมอนเป็นคู่ครองคู่รักของชาวธาตุลมจากนี้ตลอดไปเรามาดูซิ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบขับรถ ชอบออกกำลังกาย ชอบดูแลตัวเอง ชอบทำงานบ้าน ชอบตัดต้นไม้ถางหญ้า เปลี่ยนหลอดไฟเอง ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่แบบดูบึกบึนดุดัน แล้วก็เป็นคนที่สตรองมากๆนะคะ ไปต่อค่ะ โอ้ พลังงานของ Three of Pentacles ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสามอาจจะเกิดเดือนสามเดือนมีนาคมสามเหรียญ คนคนนี้เป็นคนที่มีความสุขใครอยู่ด้วยก็รู้สึกว่าได้รับพลังบวกจากเธอ และผู้หญิงผู้ชายคนนี้เธอคนนี้นะคะ ราศีมีนอาจจะได้รับพลังบวกจากชาวธาตุลมแล้วรู้สึกว่าใจมันฟูใจมันสั่นมันแบบว่าสะท้านมากๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ตรงใจตรงสเปค แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันสบายใจ ได้คบได้ดีลกับชาวธาตุลมแล้วมันไม่มีอะไรจะสบายใจไปกว่านี้ คุณอยู่เป็นคุณรู้งาน คุณรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร คุณสามารถเติมเต็มหรือว่าถ้าหากว่าเขาขาดอะไรคุณสามารถที่จะ offer เขาได้หมดเลย สมมุติว่าไปเดทไปดินเนอร์กันนะคะ เขารู้สึกว่า อืม เขาแบบอยากไปดูหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วเหมือนคุณแบบรู้อะซื้อตั๋วไว้ แล้วเขารู้สึกเซอร์ไพรส์รู้สึกประทับใจว่าแบบ อุ๊ย รู้ได้ไงอะว่าอยากดูเรื่องนี้พอดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเพลงบางเพลงที่เขากำลังคิดว่าแบบอยากจะฟังอยู่ๆคุณก็ส่งเพลงให้เขา โอ้โห ใจเรามันตรงกันนะคะ เขาเลยรู้สึกอยากมีโมเมนต์ อยากอยู่ใกล้ๆคุณ คุณเป็นพลังงานบวกที่เขารู้สึกชุ่มชื่นหัวใจมากๆนะคะ นี่คือคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนเป็นทาสรักกับคุณจากนี้ตลอดไป เป็นคนอารมณ์ดีมีความสุนทรี แล้วก็เป็นคนที่มีเพื่อนมากมายรายล้อม ราศีมีนเลขสาม สามเหรียญได้นะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิธาตุลมเมถุนตุลกุมเนี่ย จะน้อยหน้าธาตุอื่นหรือเปล่า ธาตุอื่นเนี่ยปัวปังมากเลยนะ ใครกันนะจะเข้ามาผูกมัดชัดเจนกับคุณจากนี้ตลอดไปดูซิ โอ้ พลังงานของเด็กถือดาบ เด็กดื้อ เขาอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีไลฟ์สไตล์ มี life purpose ที่มันแบบว่าเป๊ะชัดเจน อาจจะเป็นแบบดีไซเนอร์ เป็นนักธุรกิจ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่า ออกแนวนักออกแบบได้นะคะ เป็นคนมีสไตล์ เป็นนักร้องนักแสดงได้ ความมีสไตล์ของเขาหรือเธอที่จะเข้ามาอาจจะเป็นพลังงานของความเป็นเด็กกว่าคุณนะคะ ชอบร้องเพลง ชอบเต้น ชอบแบบลีลาศ ชอบดินเนอร์ ชอบดิสโก้ โอ้ย ดิสโก้ดูแก่ไปไหม <laughs> ชอบแบบว่าดิ้งแดนอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ดี แต่ว่าก็ดื้อนิดๆนะนะคะ พลังงานของ Page of Swords อาจจะเป็นชาวธาตุลมเช่นเดียวกับคุณก็เป็นไปได้นะคะ เมถุน ตุล กุมนะคะ บางครั้งนะคะ คนคนนี้ถ้าหากว่าเขาอายุน้อยกว่าคุณนะ ความเด็กของเขาอะมันละมุนมากค่ะ ความดื้อของเขาเนี่ยมันดึงดูด มันทำให้คุณแบบ อู้ อยากจะออกจาก safe zone ไปเอาอกเอาใจตามตื้อตามเสน่หาตามแบบว่าประเคนนั่นประเคนนี่ให้เธอ ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาฟังนะ เด็กคนนี้เอาคุณอยู่หมัดเลยนะคะ พลังงานของเด็กดื้อต้องโดนอะไร ก็ต้องโดนชาวธาตุลม offer ดูแลแล้วก็ปราบพยศเธอเหล่านั้นนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของว่าที่ เนื้อคู่ตัวจริงเสียงจริง แล้วก็เป็นคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนกับคุณ เธออาจจะเป็นคนที่หุ่นดี เป็นคนที่ก้นสวยเอวเล็กใส่กางเกงยีนแล้วแบบดูแบบโอ้น่ากินนะดูเซ็กซี่ดูมี sex appeal เธออาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ชอบสะสมยีน แล้วก็เป็นคนที่ใส่กางเกงยีนแล้วดูหุ่นดีมากๆนะคะ เอวเล็กสะโพกใหญ่ดูแบบโอ้ดูแบบนางแบบสุดๆนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจน แล้วก็ใช้มารยาร้อยเล่มเกวียนเสน่หามนตรากับชาวธาตุลม จนชาวธาตุลมเนี่ยรู้สึกว่าอ๋อไม่ไหวแล้ว อยาก offer อยากให้อยากทำให้เขามีความสุข จนคุณเนี่ยถอนตัวไม่ได้เลยทีเดียวเชียวนะคะ มีใครบางคนนะคะ ใช้ความเซ็กซี่เร้าใจความละมุนความแบบว่าดึงดูดกับคุณหนักมากเด็กน้อยคนนั้นนะคะ หุ่นดีชอบสะสมยีนชอบใส่ยีนนะคะ เวลาคุณไปไหนมาไหนกับเธอเธออาจจะแบบใส่เสื้อยืดสีขาวหรือว่าเกาะอกเสื้อเชิ้ตแต่ว่าเน้นไปที่กางเกงยีนตัวโปรดแล้วคุณอาจจะชอบมองก้นเธอก็เป็นไปได้นะคะ คือคนที่จะเข้ามาเป็นว่าที่เนื้อคู่ของคุณเป็นคนที่ก้นสวยมากๆนะคะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะจริงๆนะเธอลองดูซิใครที่อยู่ในชีวิตเธอธาตุลมมีใครที่แบบใส่ยีนแล้วแบบมันดูแบบโอ้เป๊ะมากๆเลยก็คนนั้นแหละนะคะ ขอสับไพ่สักครู่นะคะ ไปต่อค่ะ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะส่งใครนะใครกันมาผูกมัดชัดเจนครองรัก ครองรักกับคุณจากนี้ตลอดไปเรามาดูซิโอ้พลังงานของเก้าเหรียญคนรวยค่ะ คนรวยหาเงินเก่งมีอนาคต มีเพื่อนฝูงมากมายไม่เคยเหงาเลยคนคนนี้ไม่เคยขาดเพื่อนเลย เป็นคนที่มี energy ของความแบบว่าเป็นที่ต้องการของท้องตลาดมาก เธอสวย เธอร้องเพลงเก่ง เธอเจิดจรัสเฉิดฉาย เธอเป็นคนที่แบบหุ่นดี อาจจะแบบว่าผมยาวผมหยิกผมหยักโศกได้นะคะ อาจจะเป็นคนผิวสองสีผิวพม่าในตาแขก ตาแขกเหมือนแขกรวยนะ แขกแบบ แขกแบบอาหรับที่แบบเป็นแขกรวยดูมีบารมีนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาเป็นว่าที่คู่ครอง คนที่จะผูกมัดชัดเจนกับคุณนะคะ ดูแพงดูรักชูแล้วดูแบบว่ามีความแบบ มินิมอลแล้วก็ดูความแบบเป็น limited ด้วยไม่เหมือนใครผิวพม่าในตาแขกแต่เป็นแขกรวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เธอหาเงินเก่ง เธออยู่ได้ด้วยตัวเอง เธอรักอิสระ เธอชอบปาร์ตี้ และเธอก็เป็นคนที่ยิ้มสวยมากๆ คนที่จะเข้ามาเป็นว่าที่เนื้อคู่ตัวจริงเสียงจริงของคุณเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่ละมุนฟันสวย ฟันเรียงกันเป็นหนู ฟันหนูเลยทีเดียวเชียวนะคะ ใครที่ยิ้มให้คุณแล้วฟันเรียงกันสวยแวววาวก็คนนั้นแหละค่ะ นะคะ สังเกตที่ริมฝีปากรอยยิ้มของเธอจะค่อนข้างดึงดูดให้ชาวธาตุลมรู้สึกแบบว่าโอ้เธอทำให้ใจของฉันละลาย เขาเนี่ยทำให้ใจคุณเนี่ยละลายได้ทีเดียวเชียวนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิใครกันน่ะที่จะเข้ามาพร่ำพอดพอดรักแล้วก็ผูกมัดชัดเจนเคียงคู่กับคุณจากนี้ตลอดไปเรามาดูซิโอ้พลังงานของ The Wheel เป็นคนเก่งคนไกล อาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบออกกำลังกายดูแลตัวเองหุ่นดีตลอดเวลานะคะ แล้วเป็นคนขาสวยแขนสวย เป็นคนแบบมือสวยอะไรเงี้ย ชอบทาเล็บ ชอบทาเล็บสีแดง สีทอง สีเงิน สีแบบว่าสวยๆอะไรเงี้ยค่ะ เป็นคนที่กรีดกายคล้ายๆว่าไม่ว่าเธอจะสมบุกสมบันอึดถึกทนทำงานหนักขนาดไหน แต่ว่ามือเธอต้องสวย มือเธอต้องเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่มือนุ่มมากๆเลย นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาเป็นคนรัก ผูกมัดชัดเจนกับคุณทุกครั้งที่คุณได้มองเธอ เห็นเธอใส่ชุดจ็อกกิ้งออกกำลังกายหรือได้จับมือเธอ เธอคุณจะรู้สึกว่าแบบตายแล้วตายแล้วล้างจานเป็นไหมเนี่ยมือนุ่มจังเลยอะเคยทำงานหรือเปล่าจริงๆแล้วเธออึดอึดถึกลุยมากๆค่ะ แต่ว่าเธอก็ดูแลตัวเองทาคงทาครีมอะไรเงี้ย คุณไปเห็นเธอที่บ้านคุณอาจจะตกใจโอ้โห นี่มันเคาน์เตอร์เครื่องสำอางยกมาอยู่ที่บ้านหรือเปล่าครีมเธอจะเยอะมากนะคะ <laughs> นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนใช้เสน่หามนตรา ใช้สาลิกาลิ้นทอง แล้วก็ใช้เรือนร่างอันสวยสดงดงามมือนุ่มๆของเธอผูกมัดคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาฟังนะคะ สวยรอยยิ้ม สวยทั้งฟัน สวยแม้กระทั่งริมฝีปาก มือยังสวยอะคนอะไรก็ไม่รู้นี่คือว่าที่เนื้อคู่ของคุณนะคะ ลมเมถุนตุลกุม ไปต่อค่ะ เธออาจจะเป็นเจ้าของสปา เจ้าของร้านทำเล็บ เจ้าของร้านทำผมก็เป็นไปได้นะคะ โอ้ ดูสิ พลังงานของ Six of Wands หกไม้ พลังงานของหกไม้นี่คืออะไร เป็นคนที่เดินทางไกล ชอบออกเดินทาง อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ อาจจะเป็นชาวเมถุน อาจจะเป็นธาตุลมเช่นเดียวกับคุณ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขหกมิถุนายน ชอบออกเดินทาง มี passion มีเรื่องเงินเรื่องงานในหัว แล้วก็มี connection มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเรื่องมากมายให้ทำในแต่ละวันน่ะ หนึ่งวันพันเรื่องอะไรแบบนี้ เป็นคนที่เก่งขยันคิดเก่ง อู้ คิดนู่นคิดนี่ แต่สุดท้ายก็คิดเรื่องคุณด้วยนะคะ คิดว่าจะวางแผนอนาคตกับคุณอย่างไรดี จะทำอย่างไรให้แบบเขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เท่าเทียม หรือวางแผนที่จะเดินทางมาเจอมาหาคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะได้เจอกันแล้วเมื่อเดือนหกที่ผ่านมาหรือเปล่า แต่คุณอาจจะไม่แน่ใจ ลองมาดูใหม่ซิมาฟังช่องอ่านไพ่ใหม่ อุ๊ย จริงด้วย อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุลม เดือนมิถุนายนนะคะ ที่จะมาเป็นว่าที่คนที่จะผูกมัดชัดเจนเคียงคู่ ร่วมเรียงเคียงหมอนกับคุณอยากจับมืออยากแบบมองตาอยากมีโมเมนต์แบบ so sweet กับคุณนะคะ เหมือนแบบคุณเป็นคนที่เขาตามหาหามาเนิ่นนานถ้าเขาอ่ะกับคุณอ่ะอายุมากกว่ากันแบบหกเดือนหกปีอะไรเงี้ย คล้ายๆว่าอุ๊ยไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณน่ะยังอยู่ตรงนี้ยังโสด คุณรอเขาใช่ไหมจักรวาลส่งคุณมาเพื่อให้เป็นของเขาใช่ไหมโอ้ เขาอยากบอกว่าเขาเป็นของของคุณ คุณก็ต้องเป็นของของเขานะคะ คนทางไกล คนต่างชาติชอบออกเดินทาง มี passion หนึ่งวันพันเรื่อง เป็นคนขยันคิดเก่ง นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนร่วมเรียงเคียงหมอนกับคุณจากนี้ตลอดไปนะคะ เป็นคนขยันแล้วก็สู้ชีวิตมากๆเลยนะคะ ดูซิดูซิพลังงานธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ใครจะเข้ามาผูกมัดชัดเจน เป็นคู่ครองของคุณจากนี้ตลอดไป เรามาดูซิโอ้ จบเลย จบที่ใบนี้ได้ไหม Two of Cups ก็เป็นคนที่ตามรักตามเสน่หาคุณมาตั้งแต่อดีตชาติดูสิ พูดถึงมือก็ได้จับมือกันเลย มือนุ่มๆของเขาเนี่ย คุณอยากจับไหมอ่ะ หรือมือนุ่มๆของคุณเนี่ย เขาอยากจับไม่ปล่อยเลยนะ คนคนนี้ถูกส่งมาจากการ manifest เขาอาจจะ manifest ว่าแบบขอคู่ครอง ขอคนรักที่เป็นสเปคแบบนั้นแบบนี้ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลก็ส่งเขามาให้คุณแบบว่าปึ้งเลย รู้สึกว่าเหมือนแบบโดนลูกศรอาบความรักยิง โดนคิวปิดทำงานหนักมากยิงลูกศรอาบความรักใส่คุณกับเขานะคะ พลังงาน Justice Temperance Two of Cups Magician เขาอยากบอกว่าเขาไม่เคยเจอใครเหมือนคุณเลยนะธาตุลม คุณเป็นคนที่แบบมีแบบไร้สไตล์ มีแบบ กายหยาบที่แบบเขาถูกใจมากๆ พอมาได้คุยได้อะไรกันกายทิพย์ของคุณก็ละเอียดอ่อนละมุนแบบคุณน่ะเป็นสายฮิลคุณเป็นพลังบวก คุณเป็นความสุข ไม่ว่าคุณจะแบบผ่านอะไรมาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาให้รู้ว่าคนคนนี้เกิดมาเพื่อตามหาคุณแล้วก็เจอคุณจนได้นะคะ พลังงานของ Two of Cups ฉันไม่เคยรักใครเท่าเธอ ฉันไม่เคยคิดว่าพรหมลิขิตโชคชะตาจะมีจริง ฉันไม่เชื่อเรื่อง soulmate twin flame อะไรก็ไม่รู้ ฉันพยายามที่จะแบบวิพินิจพิเคราะห์ แต่เมื่อมาเจอเธอ ฉันรับรู้ได้เลย ต่อให้เราห่างไกลกัน อยู่ไกลกันต่างชาติต่างแดนต่างภาษา มันก็ยังสื่อถึงกันได้ รอยยิ้มฟันสวยๆ มือนุ่มๆของเธอ แววตาระยิบระยับของเธอมันทำให้ฉันรู้สึกแบบ มันฟู เวลาคิดถึงเธอมันทำให้ฉันรู้สึกแบบว่าโอ้อยากมี passion อยากเติบโต อยากตื่นมาแบบสวยสดงดงามเพื่อที่จะได้อยู่ในชีวิตเธออย่าง happy มีความสุข สุดท้ายก็คือเขารักคุณมากๆค่ะ คนคนนี้นะคะ ถูกส่งมาให้คลั่งรักคลั่งไคล้แล้วก็รักคุณมากจริงๆ มากเหลือเกินนะคะ พลังงานของ Two of Cups Soulmate ตัวจริงคุณอยู่ตรงนี้แล้วนะธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เลขที่เป็นเลขของคุณกับเขานะคะ เลขสองนะคะ เลขสอง เลขหก เลขหนึ่งนะคะ เลขเก้า สอง หก หนึ่ง เก้า สิบสองนะคะ เลขสิบนะคะ เลขเจ็ด เลขสามนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาเป็น ว่าที่ คนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจน แล้วก็เป็นคู่รักคู่ครองกับคุณจากนี้ตลอดไปนะคะ so sweet มาก ฉันตามรักตามรอคอยคนแบบเธอมาเนิ่นนานจนสุดท้าย ฉันก็มา โป๊ะแตกตรงมาฟังไพ่ทาโร่นี่แหละ ทุกสิ่งอย่างมันตรงกับเธอไปหมดเลย คุณกับเขาอาจจะแบบว่า ไกลกันมากๆอ่ะ ไม่คิดว่าแบบ เอ้ย ไกลขนาดนั้นจะได้มาเจอกันได้มารักกันหรออะไรเงี้ย บางคนก็ใต้เหนือเหนืออีสานไปเลยอะไรแบบนั้นนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะว่าจักรวาลเนี่ยสามารถเหวี่ยงคนสองคนที่อยู่แบบซีกโลกลุคนละซีกโลกมาเจอกันได้มารักกันมามี passion ต่อกันได้ขนาดเนี้ย เขาเลยอยากบอกว่าเขาไม่ดื้อแล้ว ตอนนี้เขาไม่ดื้อกับต่อจักรวาลแล้ว เขาเริ่มเชื่อเรื่องพรหมลิขิตแล้วนะคะ ว่าคุณคือคู่แท้ คู่แท้ระดับจิตวิญญาณที่แบบ ฉันสามารถที่จะแบบรับรู้ได้ว่าโชคชะตาเนี้ย มันไม่มีเรื่องบังเอิญส่งเธอมาเพื่อแบบว่าทำให้ฉันได้ตื่นรู้ว่าความรัก รักโดยเสน่หา รักโดยแบบว่าส่งพลังงานบวกถึงกันมันมีอยู่จริงนะคะ นี่คือว่าที่คนที่จะเข้ามาเป็นคนที่ผูกมัดชัดเจน แล้วก็เป็นคู่ครองคุณจากนี้ตลอดไปนะคะ คุณผู้ฟังค่ะ วันศุกร์ วันพฤหัส วันจันทร์นะคะ ศุกร์พฤหัสจันทร์พุธอังคารได้นะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าดูยิ่งใหญ่ในสายตาผู้คนรอบข้างในองค์กรใน ระบบ การทำงานของเขา แต่เมื่อเขาได้เจอคุณนะ เขาจะรู้สึกสตัน รู้สึกแบบว่า โอ้ my god อยากยอมคุณเนี่ย อยากเป็นทาสรักให้คุณ อยากทำให้คุณรู้สึกว่าเขาทุ่มเทเพื่อคุณได้นะ ไกลแค่ไหนเขาก็จะเดินทางมาหาข้ามน้ำข้ามฟ้า เขาทำเพื่อคุณได้หลายสิ่งเลยนะ <coughs> ตั๋วเครื่องบินแพงแค่ไหนถ้าหากว่าเขาเป็นชาวต่างชาติเขาก็จะเก็บเงินซื้อ เขาอะพร้อมมากๆเลยนะที่จะมาเจอคุณได้เสมอ ถ้าคุณต้องการนะคะ และเขาอยากบอกว่าถ้าคุณโสดนะ คานทองนิเวศของคุณไม่ว่าจะแพงแค่ไหนรักชูแค่ไหนมาอยู่กับเขาดีกว่า คุณจะสุขสบายไปทั้งชาตินะคะ คนคนนี้เป็นคนที่วางแผนอนาคตเก่ง เป็นคนที่มองการไกล แล้วก็เป็นคนที่มี connection มากมายเกี่ยวกับสายงานธุรกิจมีอสังหา มีมรดกเยอะด้วย อาจจะได้จากคุณพ่อคุณแม่ของเขานะคะ เขาอาจจะบอกว่าเธอเธอมรดกเราเยอะนะ ต่อให้จ่ายค่าสินสอดให้พ่อแม่เธอก็ยังมีเหลืออยู่ เธอมาช่วยเราใช้หน่อยสินะคะ เป็นคนมีตังเลยนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นว่าที่ คู่ครองผูกมัดชัดเจนกับคุณนะธาตุลมนะคะ ไปต่อนะคะ ขอพลังงานอีกหนึ่งใบนะคะ ใครนะใครกันเนี่ยจะเข้ามาเป็นว่าที่คู่ครองผูกมัดชัดเจนกับคุณจากนี้ตลอดไป โอ้ Devil พลังงานของคนออกแนวแบบว่า ไม่ผิดหวังหรอกค่ะ ถ้าคุณแบบต้องการคนที่ชอบแบบว่าพร่ำพรอดบอกรัก skinship ถูกเนื้อถูกตัวอยากสิง อยากมี moment สิบแปดบวก ฉันรักเธออะ ฉันต้องการเธอแล้วมันผิดตรงไหนอะธาตุลม คุณนะคะกับเขาจะมี passion ต่อกันเยอะมากแบบถึงขั้นว่าแบบว่าเจอกันครั้งแรกอะปิ๊งกันเลย ปิ๊งกันแบบวู่วามอะ วู่วามจนคุณรู้สึกแบบอุ๊ยไม่มั่นใจว่าแบบเขาจะจริงใจหรือเปล่า ทำไมเขาดูอยากกินเราจังเลยอะนางฟ้าก็ไม่รู้สินะ ก็เพราะว่าคุณผู้ฟังธาตุลมแบบเซ็กซี่เร้าใจละมุนแล้วก็ดึงดูดมากๆ และคนคนนี้เขาไม่สามารถที่จะต้านต่อความรู้สึกที่เจอคุณได้ค่ะ เจอคุณแล้วมันเป็น space ที่แบบโอ้ทำไมคนนี้ถึงได้พิเศษกว่าใคร ดูแบบเร้าใจเซ็กซี่แบบต้องห้ามตัวเองว่าแบบไม่ได้นะห้ามหื่นห้ามบ้ากามกับคุณนะ เดี๋ยวคุณจะคิดมากคิดเยอะนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป แต่ในหัวใจเขาอะทะลุร้อยไปแล้วนะคะ <laughs> คนคนนี้คนที่จะเข้ามาเป็นว่าที่นะคะ คนที่ผูกมัดชัดเจนกับคุณเนี่ยเป็นคนที่ออกแนวหื่นนิดๆ แล้วก็มี passion เรื่อง สิบแปด บวกกับคุณเยอะมากๆ คิดเสมอคิดตลอดเวลาแต่ต้องวางตัวข่มใจไว้ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าในใจเขาแล้วโอ้โห ร้อนมากนะคะ ลุกเลยนะคะทีเดียวเชียวนี่คือพลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนั้นนะคะ หรือต่อให้คุณเป็นผู้ชายและเขาเป็นผู้หญิง คนคนนี้ก็มี passion ด้าน สิบแปด บวกกับคุณเช่นกันนะคะ ความ Devil กับ Two of Cups อะ ไม่มีสิ่งไหนที่มันจะดึงดูดฉันได้เท่าเธออีกต่อไปแล้ว ฉันยอมที่จะข้ามน้ำข้ามฟ้า ความข้ามภพข้ามชาติมารักมาคลั่งไคล้เธอนะคะ ความเป็นแบบ Two of Cups อะรักระดับจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของฉันเนี่ยเจ็บปวดเสมอ ถ้าต้องแยกต้องพรากจากเธอ สมมติว่าเขาเจอคุณเมื่อเดือนหกที่ผ่านมาใช่ป่ะ แล้วแบบเขาต้องเดินทางกลับประเทศกลับบ้านเกิดกลับบ้านเขาอะไรเงี้ย เขาจะมี passion กับคุณทุกวันทุกคืนเลยแบบเฝ้ารอรอคอยว่าเมื่อไหร่จะได้มาเจอ เมื่อไหร่จะได้มาหา เมื่อไหร่จะได้แบบว่าข้ามน้ำข้ามฟ้ามา มุดมาสิงมา so sweet กับคุณนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามา คลั่งรักคลั่งไคล้หมดใจหมดตัว หมดทุกสิ่งอย่างเพื่อคุณทุ่มเทเพื่อคุณคนเดียวนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นสเปคโดนโดนใจตรงใจคุณด้วย คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่า คนจริงตัวจริงอะแบบประมาณว่าไม่ใช่มาเล่นๆนะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ออกแนวทะลึ่งตึงตังหื่นนิดๆก็สเปคธาตุลมก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอสนุกสนานพูดแล้วก็หัวเราะคิกคักนะคะ happy มีความสุขในในการฟัง ฟังเพื่อการความบันเทิง ถ้ามันตรงกับใครก็เสมือนว่านางฟ้าดูไพ่ส่วนตัวให้นะคะ ราศีมังกร ราศีกุม ราศีกัน ราศีมีน ราศีธนู ราศีตุล ราศีกรกฎ ราศีกุมนะคะ ราศีเมถุนออกมานี่คือว่าที่คนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจน เคียงคู่ ร่วมเรียงเคียงถนน ร่วมเรียงเคียงหมอนกับคุณจากนี้ แล้วก็จะไม่ปล่อยคุณตลอดไปนะคะ มี passion มากเหลือเกิน คิดถึงที่สุดเลย ตอนนี้ก็อาจจะแบบฝันถึงคุณด้วยทีเดียวเชียว บ๊ายบายนะคะ